ตัวสุดท้ายจริงๆครับมาแล้วครับมาแล้วองค์หลวงปู่หมุนทิตสีโลครับ สาธุสาธุ ขออำนาจบารมีขององค์หลวงปู่หมุนทิตสีโล ใส่มือลูกใส่มือหลานนะปู่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายนะครับเนาะอยู่ในกำมือผมแล้วครับอยู่ในกำมือแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มื้อนี้เนาะครับเนาะผมก็ได้เดินทางครับมาที่วัดหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ ซึ่ง งวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเนาะเดือนเมษายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ซึ่งผมก็ มีความเชื่อต่อองค์หลวงปู่หมุนเนาะครับเนาะว่าเพิ่นสิให้โชคให้ลาภ กับลูกกับหลานเนาะครับเนาะก่อนสิฮอดเทศกาลสงกรานต์ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้พุทธศานิกชนเนาะครับเนาะก็ได้หลั่งไหลกันเข้ามากราบไหว้หลวงปู่หมุนครับมาขอโชคขอพรขอลาภกับปู่ อ่ะซึ่งนี้ผมก็ได้เข้ามาหาแนวทางคือเก่านะครับเนาะ เพื่อสินำเอาไปฝากเอาไปตอนท่านผู้ชมครับ ซึ่งข้างเทิงเนาะครับเนาะก็เป็นที่บรรจุสรีระหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ ก่อนสิพาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะขึ้นไปขอพร ขอโชคขอลาภกับองค์หลวงปู่หมุนครับ ผมก็สิพาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ ไปกราบนมัสการองค์หลวงปู่หมุน ที่เป็นหุ่นจำลองก่อนครับเนาะ เพื่อที่จะ ให้องค์ปู่ เพิ่นเปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้ครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับเนาะก็ได้ถึงหุ่นจำลอง องค์หลวงปู่หมุน ที่ตะสีโลครับท่านผู้ชมครับ ป๊าดครับ นี่เป็นบาทน้ำมนต์เนาะครับเนาะ เป็นบาทน้ำมนต์ ปู่เอ้ยปู่มื้อนี้ลูกเขามาหาปู่ มาขอพรขอโชคขอลาภก็ขอให้ปู่จงโปรดเมตตาเด้อปู่เด้อ มาหาปู่ยามใดบางเทื่อปู่ก็จำวันที่ผิดเด้อปู่เด้อ อ่าบางเทื่อลูกขอวันที่หนึ่งปู่ก็ให้ไปวันที่สิบหกปู่ ลูกขอวันที่สิบหกปู่ก็ให้วันที่หนึ่งปู่ จังไดน้อปู่ปู่จำวันที่ผิดบ่ปู่เอ้ย เอาจังสี่ปู่มื้อนี้ลูกสิมาของวดประจำวันที่หนึ่งนะปู่เด้อ เดือนเมษาปู่ เดือนเมษาจำดีๆเด้อปู่เด้อ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ เวลาเลขออกเด้อปู่เด้อกับประมาณ สิบห้าจุดสี่ศูนย์ นปู่ จะให้ผิดเด้อปู่ บ่แม่นว่าลูกมาขอวันที่หนึ่งไปออกวันที่สิบหกลูกขอวันที่สิบหกไปออกวันที่หนึ่งปู่ซับไปซับมา แล้วก็จำเดือนดีๆเด้อปู่เด้อ เดือนนี้ วันที่หวยออกเป็นเดือนเมษาเด้อปู่เด้อ ปีหกแปดปู่ ครับท่านผู้ชมครับผมมีความเชื่อว่าเนาะปู่เข้าใจแล้วผมก็สิได้พาท่านผู้ชมครับ ขึ้นไปกราบสรีระหลวงปู่หมุนข้างเทิงเนาะครับเนาะ สำหรับคนที่บ่เคยเห็นสรีระปู่ เป็นยังไง ร่างกายปู่ก็คือปกติครับไม่เน่าไม่เปื่อยไม่เหม็นครับท่านผู้ชมครับอัศจรรย์จริง เอาละครับเดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมขึ้นไปบนเจดีย์ที่บรรจุสรีระหลวงปู่หมุนตามมาครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก่อนสิขึ้นไปหาปู่นะครับเนาะ ก็ต้องบอกเณรน้อยแหละครับ เป็นสามเณร นะครับเนาะ ที่อยู่ ด้านหน้า ทางขึ้นไปสรีระหลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ สาธุเด้อสามเณรน้อยเอ้ยมื้อนี้ ผู้ขาได้มาหาปู่ มาหาแนวทางจากปู่เพื่อสินำโชคนำลาภงวดประจำวันที่หนึ่ง เอาไปฝาก เอฟ ซี ท่านผู้ชม ก็ขอให้สามเณรน้อยทั้งหลาย มีจักรูปเนาะเนี่ยเนาะหนึ่งรูปสองรูป สาม สี่ห้าหกเจ็ดโอ้ตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์แล้วครับเนาะ เจ็ดรูป บัดนี้ผู้ขาจะขึ้นไปหาปู่และเด้อ เปิดโชคเปิดลาภเปิดทางให้ผู้ขาได้บาดนี้ แล้วก็บอกปู่เลยเด้อ ว่าเลข หวยรัฐบาลไทยออกมื้อใด เวลาเท่าใด ฝากเณรน้อยไปบอกปู่นำเด้อ สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเนาะครับเนาะอ่ะครับท่านผู้ชมครับจังได้ก็ได้บอกกล่าวสามเณรน้อยแล้วครับ คิดว่างวดนี้คือสิพลาดยากครับท่านผู้ชมครับ ผมกะได้ย้ำปู่นะครับเนาะย้ำปู่ว่าออกวันไหนเมื่อไหร่ เพราะว่าปกติผมมาขอปู่ย้ำได้ย้ำนั้นครับ บ่เคยตรงงวดจ้าเถื่อ นานๆจะตรงครั้งนะครับเนาะ แต่สำหรับงวดนี้ผมจะย้ำปู่บอกให้ปู่ได้รับรู้รับทราบว่า วันไหน เดือนอะไรพศอะไร เวลาเท่าไหร่นะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถ้าพร้อมแล้วครับ เดินตาม ขึ้นมากับผมนะครับเนาะ เจดีย์ที่บรรจุสรีระ หลวงปู่หมุนครับท่านผู้ชมครับ
เออ เอาไปลงไปก่อนไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงฉัน ฉันจะลงข้างๆ เออเออตรงนี้ได้แล้วกูบอกอยู่ก็เดินข้าง
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาถึงแล้วครับที่บรรจุสรีระหลวงปู่หมุน สาธุสาธุ ปู่เอ้ยปู่มื้อนี้ผู้ข้าได้เข้ามาหาปู่ ผู้ข้าบ่ได้มาลบหลู่ปู่เด้อและกะบ่ได้มารบกวนปู่แต่อย่างใด ถ้าหากว่าผู้ข้า ทำการใดๆที่ไม่เหมาะไม่สมไม่ควร ก็ขอให้ปู่จงอโหสิกรรมให้กับลูกกับหลานในเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับ ก่อนสิ ขอพรจากปู่นะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นขออีหยังก็ตามครับขอโชคขอลาภ สิ่งที่จะนำมาถวายปู่เนาะครับเนาะ ก็สิได้เป็นพวกดอกไม้ครับท่านผู้ชมครับเป็นดอกไม้ดอกดาวเรืองเนาะครับเนาะและก็ เป็นน้ำโคกครับท่านผู้ชมครับ ซึ่งทางวัดก็จัดให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับท่านผู้ชมครับ นี่เนาะครับเนาะคือสรีระองค์หลวงปู่หมุนครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับเนาะถ้าคนไหนไม่เคยเห็นครับ ถ้าได้เห็นแล้ว ก็ยกมือสาธุสาธุขอโชคขอพรขอลาภจากปู่ ท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญ มั่งมีเงินทองไหลมาเทมามีโชคมีลาภครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิกล่าวบอกปู่นะครับเนาะ ว่ามีลูกหลานมาหาปู่ เพื่อที่จะมาขอพรขอโชคขอลาภจากปู่ ก่อนสิฮอดสงกรานต์เด้อปู่เด้อ เดือนเมษายน ซึ่งปู่ก็เคยให้ผิดให้ถืกเรื่อยนะครับเนาะท่านผู้ชมครับ บางเทื่อครับ ขอวันที่สิบหกครับ ปู่ให้วันที่หนึ่งขอวันที่หนึ่งปู่ให้วันที่สิบหกครับ อือหือครับ ขออภัยเด้อปู่เด้อบ่ได้ลบหลู่ปู่บัดนี้ปู่เอ้ย บัดนี้สิของวดวันที่หนึ่งเด้อปู่เด้อวันที่หนึ่ง เดือนเมษายนที่จะถึงนี้ปู่ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อปู่เด้อจับแม่นๆปู่ เลขออกกับประมาณเวลา สิบห้าจุดสี่ศูนย์ น.ปู่ ถ้าปู่เข้าใจแล้วก็ ขอกราบขอบพระคุณปู่เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชม เอาครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้กราบนมัสการ สรีระหลวงปู่หมุนนะครับเนาะ ผมก็เสด็จพาท่านผู้ชมนะครับเข้าไปกราบ หุ่นจำลองเสมือนจริงองค์หลวงปู่หมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ วันนี้ครับ ผมมีความเชื่อเหลือเกินนะครับเนาะ ว่าองค์หลวงปู่หมุนนะครับเนาะเพิ่นสิจำวันที่บ่ผิดหรอกครับผมว่าผมได้ย้ำนะครับย้ำแล้วย้ำอีกนะครับเนาะ ว่าวันที่หนึ่งเดือนเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้าจุดสี่ศูนย์ น.เป็นการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลอ่ะผมคิดว่าปู่จำได้นะครับบาทนี้อยากให้ซับหน้าซับหลังเด้อปู่เด้อบาทนี้ อยากให้ วันที่หนึ่งเป็นวันที่สิบหกอยากให้วันที่สิบหกเป็นวันที่หนึ่ง ก็คิดว่าปู่คงสิเข้าใจและกับเมตตา กับญาติกับโยมเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นภาพ สมัยปู่ที่ยังไม่มรณภาพครับท่านผู้ชมครับอายุได้หนึ่งร้อยเก้าปีครับท่านผู้ชมครับหนึ่งร้อยเก้าปี พรรษาก็ แปดสิบหกพรรษาเป็นพระสายวิปัสสนากรรมฐานครับปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ถึง เป็นรูปปั้นจำลองเสมือนจริงของปู่แล้วเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มากราบ ขอพรกับปู่นำกันนะครับเนาะสาธุสาธุปู่ มื้อนี้ผู้ค้าพร้อมกับ เอฟ ซี ทั่วประเทศที่กำลังรับชมเขามาหาปู่มาขอพรจากปู่ ซึ่ง ใกล้สิฮอดวันสงกรานต์แล้วเด้อปู่เด้อ แต่ลูกจำได้แม่นปู่เอ้ยก็คือวันที่หนึ่งสิฮอดนี่ละปู่เมษาปู่ก่อนสิฮอดสงกรานต์ปู่ จังใดจังใดปู่ก็ขอพรขอโชคขอลาภ ให้กับญาติกับโยมในเด้อปู่เด้อ ซึ่งญาติโยม เอฟ ซี ก็ได้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพุนละปู่ อ่ะตอนนี้ก็ อยากมีโชคมีลาภอยากมีเงินมีทองพ่อได้เติมน้ำหมอกน้ำมันกลับมาบ้านมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ เด้อปู่เด้อ จังไดจังไดก็ขอทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวปู่ อย่าให้ซับหน้าซับหลังนะปู่เด้อให้มันตรงๆโป๊ะโป๊ะโป๊ะ สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม สาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากได้บอกกล่าวปู่นะครับเนาะผมก็จะได้ ลงไปด้านล่างเพื่อที่จะไปทำการ ขอโชคขอลาภจากปู่ครับ ตามมาครับท่านผู้ชมครับตามมา ครับท่านผู้ชมครับก่อนที่จะไปขอโชคขอลาภจากปู่นะครับเนาะผมก็จะได้พาท่านผู้ชมครับ สวดคาถาบูชาหลวงปู่หมุนทิตาสีโลครับท่านผู้ชมครับ ให้ตั้งนะโมสามจบนำกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวะโสปฏิเสวะมิหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมหาลาโภปูเชมินะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวะโสปฏิเสวะมิหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมหาลาโภปูเชมินะโมพุทธายะยะจงได้จงมีพุทธปฏิเสวะโสปฏิเสวะมิหลวงปู่หมุนทิตาสีโลมหาลาโภปูเชมิสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมครับเนาะ ไป ขอโชคขอลาภอยู่ข้างล่างกับองค์หลวงปู่ ตามมาครับท่านผู้ชมครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นบรรยากาศ ที่ วัดหลวงปู่หมุนนะครับเนาะซึ่งมีพุทธศาสนิกชนครับการได้ลังไหลกันเข้ามาไม่ขาดสายมาทุกสารทิศมาทุกจังหวัดจริงๆนะครับเนาะด้วยความเคารพเลื่อมใสต่อองค์หลวงปู่หมุนทิตาสีโลครับท่านผู้ชมครับ ตามมาดูกันครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้เดินมาข้างล่าง องค์หลวงปู่หมุนนะครับเนาะซึ่ง ผมสิได้มาขอโชค ขอลาภครับ อยู่ตรงนี้นะครับเนาะ ตรงที่เคยขอได้ซึ่ง ที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ ขออนุญาตนะปู่เด้อขออนุญาต ครับท่านผู้ชมครับซึ่งที่ผ่านมานะครับเนาะ เลขก็ได้ปรากฏขึ้นตรง มือปู่ครับหกสามครับท่านผู้ชมครับ สำหรับวันนี้ผมสิขอ เป็นเลขจากบาทเนาะครับเนาะ ปู่เอ้ยปู่มื้อนี้ผู้ขาได้เดินทางมาหาปู่มาขอพรขอโชคขอลาภ ถ้าหากว่าผู้ขาทำการใดๆ ที่ล่วงเกินหรือไม่ถูกไม่ต้องก็ขอให้องค์หลวงปู่ จงอโหสิกรรมให้ลูกด้วยสาธุสาธุเอาละครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้นะครับเนาะผมสิขอเป็นเลขจากบาทองค์หลวงปู่หมุนครับอ่ะเป็นสามตัวแล้วก็สองตัวนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่ผมได้นำบาตรบูชาจากวัดหลวงปู่หมุนนะครับเนาะเพื่อที่จะขอโชคขอลาภจากปู่ ครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตเปิดบาตรนะปู่เด้อสาธุสาธุปกตินะครับเนาะผมสิขอโชคขอลาภจากไหปู่ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมสิขอเป็นโชคลาภจากบาตรปู่นะครับเนาะ จากบาตรปู่หมุนครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอมันตังชัยเตเปมังอุปลังวิทุเกจะปุเพวัสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอมันตังชัยเตเปมังอุปลังวิทุเกจะปุเพวะสนิวาเสนะปัจจุปันนหิเตนะวะเอมันตังชัยเตเปมังอุปลังวิทุเกจะสาธุสาธุปู่เอาละปู่มานี่ถ้าหากว่าปู่สิให้ตัวใดก็ขอให้ปู่จงไปดลบันดาลจิตเจ้าหน้าที่ทั้งหลายปู่ที่กองสลากกินแบ่งรัฐบาลให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นปู่ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ผู้หญิงหรือผู้ชายปู่จะเป็นกระเทยหรือทอมหัวสีเถือกหัวสีลานโตสีดำโตสีขาวขอให้ปู่ดลบันดาลจิตให้หมุนเลขจากกองสลากเด้อปู่เด้อ ให้มาตกอยู่ในบาทปู่ทั้งสามตัวแล้วก็สองตัวหากว่าปู่จะให้ลูกตัวไหนเพื่อเป็นการฉลอง มหาสงกรานต์ก็ขอให้ปู่จงยิบโชคยิบลาภจากบาทใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเนาะเป็นเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวครับมาลุ้นกันครับเนาะว่าปู่ จะยิบโชคยิบลาภตัวไหนให้ครับท่านผู้ชมครับสาธุสาธุ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวแรกเนาะตัวแรกปู่ให้เป็นเลข เลขอะไรครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเก้าครับอ่ะชัดเจนนะครับเนาะปู่ให้เป็นเลขเก้าสาธุสาธุปู่กับหวังว่าปู่สิให้โชคลาภอ่ะพ่อ เอฟ ซี ที่ว่าอยู่กรุงเทพมหานครจะได้มีค่ารถกลับมาบ้านเด้อปู่เด้อจะได้มาเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่อ่ะมารดน้ำสงน้ำให้กับหลวงปู่ เอาละครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆครับสำหรับเลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัว เอาละปู่เอ้ยบาทนี่ปู่ลูกขอเด้อปู่เด้อขัดสิให้ตัวใดก็ยิบโชคยิบลาภ ยิบใส่มือผู้ขาเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะครับเนาะเอาละครับตัวสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันครับว่าปู่ สิให้ตัวใดนะครับเนาะเพื่อที่จะเป็นของขวัญวันมหาสงกรานต์ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านครับเอาละครับ เป็นเลขเจ็ดครับเก้าเจ็ดสาธุสาธุอ่ะนี่เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสองตัวจากองค์ปู่หมุนนะครับเนาะอ่ะก็ให้ท่านผู้ชมนำไปพิจารณาดูนะครับเนาะถ้าหากว่ามันตรงใจกับพิจารณาไปถ้าหากว่าไม่ตรงใจการเลื่อนผ่านระวังครับ เจ็ดกับหนึ่งอาจจะเป็นตัวเดียวกันอาจจะเป็นเก้าเจ็ดหรือว่าเก้าหนึ่งสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้ซึ่งเป็นมือพิเศษดีนะครับเป็นวันพิเศษที่ผมได้นำบาตรมาทำการขอจากองค์หลวงปู่หมุนครับเนื่องจากว่า อีก อ่าไม่กี่วันนะครับเนาะก็สิเป็น วันหวยออกครับ ถัดจากนั้นก็จะเป็นวันมหาสงกรานต์ ผมก็เลยได้นำบาตรมาเพื่อที่จะขอโชคขอลาภครั้งยิ่งใหญ่เอาไปฝากท่านผู้ชมครับอ้าว ต่อไป เป็นเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวนะครับเนาะ ปุเพวสนิวเสนะปัจจุปนหิเตนะวะตันชัยเตเปมังอุปลังทุเกจะปุเพวสนิวเสนะปัจจุปนหิเตนะวะตันชัยเตเปมังอุปลังทุเกจะปุเพวะสนิวเสนะปัจจุปนหิเตนะวะตันชัยเตเปมังอุปลังทุเกจะสาธุสาธุปู่เอาละปู่ เลขท้ายสลากกินแบ่งรัฐบาลสามตัวงวดประจำวันที่หนึ่งนะปู่เด้ออย่าจำผิดปู่วันที่หนึ่งเดือนเมษาปีพศหกแปดปู่ อ่ะโมเมนต์ว่าผมมาขอวันที่หนึ่งปู่ให้วันที่สิบหกขอวันที่สิบหกปู่ให้วันที่หนึ่งอ่ะโมเมนต์เด้อปู่เด้อวันที่หนึ่งจะถึงนี้ปู่เมษาปีหกแปดเอาละครับท่านผู้ชมครับผม อ่ะเชื่อเหลือเกินครับว่าปู่หมุนเนาะครับเนาะสิให้สามตัวตรงๆสำหรับงวดนี้ครับอ่ะ มาลุ้นกันครับเอาละปู่สิให้ตัวใดก็จีบใส่มือลูกหมุนใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่เด้อสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับตัวแรกจริงครับ เอาละครับเป็นเลขเก้า เก้าอีกแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเก้านะครับเนาะปู่ให้เป็นเลขเก้าอีกแล้วครับ สาธุสาธุต่อไปเป็นตัวที่สองครับท่านผู้ชมครับแสดงว่าเลขงวดนี้มีเก้าแน่นอนครับท่านผู้ชมครับ มีแน่นอน สาธุสาธุเอาละปู่ตัวที่สองละปู่บาย แต่หากว่าปู่สิให้ตัวใดก็ขอเด้อปู่เด้อ งวดนี้ให้มันตรงๆปู่ อย่าให้สับหน้าสับหลังเด้อปู่เด้อ ลูกหลานเงินหน่อยปู่ทุนหน่อย เข่ากับเขาให้มันตรงๆเด้อปู่ ให้มันตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะสาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับตัวที่สองครับเนาะตัวที่สอง ปู่ให้แล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสามครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขสาม เก้าสาม สาธุสาธุ เหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับเนาะบ้านนี้ เหลือแค่ตัวสุดท้ายจริงๆเดี๋ยวผมสิขอ มาบอกปู่ ฝั่งนี้นะครับเนาะ เป็นปู่ หมุนองค์ดำครับท่านผู้ชมครับปู่เอ้ยปู่ จึงได้กระโตสุดท้ายแล้วเด้อปู่บาดนี้ ตอนนี้ก็ได้เก้ากับสามเหลือแค่ตัวเดียวละปู่ ขอให้ปู่จงเสกโชคเสกลาภลงในบาตรให้มันเข้าตรงๆเด้อปู่เด้อ ให้มันตรงๆไปเลยปู่ พุ่นละ เลขกองสลากพุ่นละให้หมุนติ้ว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 มาตกอยู่ในบาทปู่เด้อบาทนี่ให้ปู่หมุนโชคหมุนลาภใส่มือลูกมือหลานเด้อปู่ สาธุสาธุครับท่านผู้ชมครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆเนาะครับเนาะก็ให้ท่านผู้ชมครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เอาเลยครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายจริงๆครับมาแล้วครับมาแล้วองค์หลวงปู่หมุนทิตสีโลครับ สาธุสาธุ ขออำนาจบารมีขององค์หลวงปู่หมุนทิตสีโล จงดลบันดาลตัวสุดท้ายเลขจากกองสลากให้หมุนติ้วติ้วมาตกอยู่ในบาตรและขอบารมีปู่หมุนจงหยิบโชคหยิบลาภตัวสุดท้ายใส่มือ ญาติใส่มือโยมใส่มือลูกใส่มือหลานนะปู่เด้อสาธุสาธุ ครับท่านผู้ชมครับตัวสุดท้ายนะครับเนาะอยู่ในกำมือผมนะครับอยู่ในกำมือแล้ว มาลุ้นกันนะครับบาท ว่า ตัวอะไร เก้าสามอะไรครับท่านผู้ชมครับ เก้าสามอะไรครับ เป็นเก้าสามเก้าครับท่านผู้ชมครับเป็นเลขเก้าอีกแล้ว เอาละครับท่านผู้ชมครับ ปู่ให้แล้ว เป็นเลขเก้า เก้า สามเก้า อ่ะชัดเจนนะครับเนาะ ชัดเจนสาธุสาธุครับ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะสำหรับงวดนี้ครับคืองวดประจำวันที่หนึ่งนะครับเนาะ เมษาปีหกสิบแปดครับระฆังดังลั่นขึ้นมานะครับแสดงว่าปู่ให้ตัวนี้แน่นอนครับสรุปนะครับเนาะสรุปครับ สำหรับเด็กสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ สองตัวครับสองตัวปู่ให้ก็คือเก้าเจ็ดนะครับเนาะเก้าเจ็ดอ่ะ เก้าเจ็ดถ้าหากว่าท่านผู้ชมสีน้ำ เก้าเป็นหกหรือว่าเจ็ดเป็นหนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับเนาะแต่ว่าที่แน่ๆปู่ให้ตรงๆก็คือเก้าเจ็ด หรือว่าเก้าหนึ่งนะครับเนาะ สาธุสาธุส่วนเลขสามตัวครับปู่ให้ เป็นเก้าเหมือนกันครับเป็นเก้า เก้า สามเก้าครับท่านผู้ชมครับเก้าสามเก้า อันนี้ก็บ่ต้องแปลกันเลยครับ เพราะว่าปู่ให้ตรงๆนะครับเนาะเก้าสามเก้าแต่ว่าถ้าหากท่านผู้ชมจะนำไปตัดเป็นเลขสองตัวนะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นเก้าสามสามเก้าหรือหรือว่าเก้าเก้าอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิจารณญาณของท่านผู้ชมครับ สรุปตรงๆนะครับเนาะสรุปตรงๆสำหรับวันนี้ครับตรงๆสามตัวก็คือเก้า สามเก้าครับท่านผู้ชมครับเก้าสามเก้า สองตัวก็คือเก้าเจ็ดครับ แต่ มีลางสังหรณ์นะครับเนาะเจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันครับเลขสองตัวเอาไปสองเม็ดครับเป็นเก้าเจ็ดและเก้าหนึ่ง ส่วนสามตัวคือสามเก้าสามหางเดียวนะครับเนาะ เอาละครับท่านผู้ชมครับท้ายสุดสุดท้ายนี้นะครับเนาะผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่วัดหลวงปู่หมุนโดยเฉพาะหลวงปู่หมุนนะครับเนาะจงดลบันดาล ให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะก่อนจะถึงวันสงกรานต์นี้ให้มีโชคครับให้มีลาภ ให้เงินทองไหลมาเทมาให้สมหวังสมปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยมั่งคั่งมั่งมีสำหรับวันนี้ครับ ผมชินบาร์เบอร์ Studio ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ